เลี้ยงแค่ให้ได้กินก็พอไม่ได้คิดมากไม่ได้อะไรมากเอาให้รอดเอาให้ได้กินก่อน อันนี้มันปั๊มอะไร เฮ้ย ไออย่างนี้ใช้ได้ไหมเสียงอ่ะ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาดูของเก่าเก็บนะข้างบ้าน ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะ นี่เป็นไม่ใช่ว่าไม่รู้ดิรู้อยู่แล้วแหละว่ามันคือปั๊มน้ำแต่ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรนะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า ประมาณสี่ตัวว่ามันจะใช้ได้ไหมเออ นี่เจอกันอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะระหว่างโปรเจกต์เลี้ยงหอยของเราเนี่ย พยายามจะประหยัด ให้ได้มากที่สุดลงทุนให้ได้น้อยที่สุดนะแล้วก็ใช้ของที่มีอยู่ให้ได้มากที่สุดนะอันดับหนึ่งเลยตอนนี้คือนอกจากผมทำคลิปเตรียมน้ำไปแล้วใช่ไหมก็อันเนี้ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าเครื่องอ๊อกซิเจนใช่ไหมเดี๋ยวตามมาดูกันเลยว่ามันจะใช้ได้ไหมมีทั้งหมดสี่ตัวแต่ไม่เห็นสายยางนะแต่เห็นเขาบอกว่ามีเว็บผมยังไม่ได้ไปรื้อแต่ผมไปเก็บตัวปั๊มมาก่อนต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะผมผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องปั๊มเท่าไหร่นะเพื่อนๆเพราะว่า เอ่อผมรู้แต่ไอ้ปั๊มที่มันเป็นลูกสูบตัวใหญ่ๆอ่ะเคยซื้อเลี้ยงกุ้งกุ้งกล้ามแดงมีใครเคยเลี้ยงกุ้งกุ้ง <laughs> กุ้งกล้ามแดงบ้างเออนะมีใครเคยเลี้ยงบ้าง ตัวที่หนึ่ง เป็นแบบนี้เพื่อนๆ อันนี้ตัวต่อปั๊มใช่ไหมเนี่ยผมยังไม่เคยถามเขาเลยว่ามันต่อยังไง อันนี้อะไรก็ไม่รู้ มันต่อยังไงไม่เห็นมีสายเลยน่าจะต่อตัวปั๊มใช่ไหมเนี่ย อันนี้เป็นอะไรเนี่ย power Ant-Man กี่วัตต์เนี่ยสามสิบแปดวัตต์นะเพื่อนๆเช็ดนิดๆเมื่อกี้เช็ดไปหน่อยแล้วตอนแรกว่าจะไปทำคลิปก็เอ้ยทำทำสักหน่อยเป็นสตอรี่เอาไว้ในช่องก็แล้วกันเนาะไหนๆเราก็จะทำโปรเจกต์เลี้ยงหอยแล้วมานี่แหละเราได้ปั๊มมา เดี๋ยวมาลองดูนะเพื่อน เสียบปลั๊ก เฮ้ย ไออย่างนี้ใช้ได้ไหมเสียงอะ ทำไมมันสั่นๆ นี่อะไรอ่ะ มันไม่เห็นดึงดึงอะไรเลยนะ มันฟังฟังเสียง เฮ้ย อ๋อมันเหมือนปั๊มไหม เออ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  มันมีเหมือนดูดได้ ไม่รู้ปิดยังไงต้องถอดปลั๊กก่อน เอาละตัวที่หนึ่งมีลุ้นแล้วเพื่อนๆ ไม่รู้ว่ามันใช้ได้ <laughs> ไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือไม่ได้ยังไง นี่ตัวที่สอง อ่ะเดี๋ยวมันลอง อันนี้ใส่สั้นจังเลย อันนี้เงียบกริบเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ใช้ได้ใช่ไหมวะ ได้ยินเสียงไหม อ๋อนี่ไงมีลมมีลมมันเพิ่งได้ยินเสียงลมไหม อ๋ออันนี้มันเป็นตัววอลลุ่มเร่ง เร่งเร่งแรงลม ฟังเสียง เฮ้ยได้แล้วสองตัว เอาละเอาละ โอเค คิดว่าน่าจะได้ แล้วก็ อันนี้เพื่อนๆ ผมยังไม่ได้เช็ดเลยนะ power hard ใช่ไหม power hard อันนี้มันปั๊มอะไรผมก็ยังไม่ได้เจอคนเลี้ยงเลยนะคือตอนไปถามเขาอะเขาเคยเลี้ยงกุ้งกล้ามแดงปลามังกรเขาบอกเคยเลี้ยงปลามังกรเหมือนกันเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า ไอ้อย่างเงี้ยปั๊มมันปั๊มอะไร อันนี้ไม่ได้เมคนะเพื่อนๆคือจริงๆนะผมไม่รู้จริงๆนะผมรู้จักแต่ไอ้ปั๊มที่มันแบบมันเป็นเหมือน มันเป็นเหมือนเหล็กอะมันเป็นเหมือนเหล็กตัวใหญ่ๆอะปั๊มลมเขาเรียกปั๊มลมลูกสูบเลยเลยอะ เพราะผมเลี้ยงเลี้ยงกระชังข้างนอกไงเป็นเป็นกระชังบกไงแล้วทีนี้มันใช้ตัวใหญ่ อุ้ยอันนี้สายขาด โอ้ พลาดเลยอันนี้สายขาด เอาไว้ก่อนเดี๋ยวไปถามก่อนต่อได้หรือเปล่า นี่กอง แอร์ปั๊ม นี่อยู่ในถุงอยู่เลยเพื่อนๆเฮ้ยนี่ยังใหม่อยู่เลยเนี่ย ยังใหม่กิ๊บกิ๊บ อันนี้ power หรือเปล่าเนี่ยแดงๆ เรื่องไฟผมไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ ผมสันทัดเรื่อง เครื่องเสียงบ้านมากกว่า <laughs> กับไฟรู้นิดๆหน่อยๆอันนี้น่าจะเป็นต่อต่อ สายยางแน่เลยใช่ไหม อ่ะ มาลองดูนะครับ อันนี้กี่วัตต์เนี่ยแอร์ห้าพันคอยทองแดงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามวัตต์น่าจะเป็นปั๊มตัวเล็กวะ อุ้ยสายสั้นจังเลย อ่ะผมวางไม้ไว้ตรงนี้นะดูดิ สนใจนี่ไหม <laughs> มันจะสั่นไหมขอให้สั่นขอให้สั่น คือต้องขยายไปเยอะผมจะขยายเยอะ โครงการไม่ใหญ่หรอกแต่ว่ามันต้องใช้ปั๊มหลายอัน เฮ้ย ฮ่าฮ่า อันนี้มีลม นี่อันนี้น่าจะใช้ได้ โอเค สรุป สี่ตัว สี่ตัวของเก่าเก็บก็เหลือตัวตัวนี้ตัวนี้ทำท่ามันจะ ตัวไหนวะ เออตัวนี้ ตัวนี้มันยี่สิบสามวัตต์เนาะยี่สิบสามวัตต์สายขาดเดี๋ยวต้องลองไปต่อสายอยู่ ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าแต่สามตัวโอเคผ่านละ ยังไงคลิปนี้ก็จะเก็บไว้เป็น story นะว่า เราไปหาเก็บของเก่ามาไม่รู้ว่าต่ออะไรยังไงเดี๋ยวจะลองไปศึกษาดูอีกทีหนึ่งนะใครอยากแนะนำผมมันไอตัวอีกอันหนึ่งอ่ะผมไม่รู้ว่ามันต่อกับปลั๊กอะไรนะไอตัวใหญ่ๆอ่ะมันต่อท่ออันนี้มันพัดลมใช่ไหม ผมไม่รู้ว่ามัน มันต่อตรงไหนเดี๋ยวต้องไปหาถามหรือว่าไปหาดูคลิปเขาอีกทีหนึ่ง สองตัวเนี้ยต่อไม่เป็น แต่อันเนี้ย น่าจะต่อง่ายเพราะว่ามันมีรูนะผมเข้าใจถูกไหมเนี่ยสองตัวเนี้ย story ที่หนึ่งนะครับก็คือเราเตรียมน้ำไว้เรียบร้อยแล้วทำคลิปไปแล้วเนาะ story ที่สองเราก็หาอุปกรณ์ก็คือเป็นปั๊มอ๊อกซิเจนนั่นเองก็คือเราได้ของจากข้างบ้านนั่นเองนะที่เขาไม่ได้ใช้งานแล้วก็จะขอซื้อเขาไม่รู้ว่าเขาจะขายเท่าไหร่อะไรยังไงนะก็ว่ากันอีกทีนึง story ที่สามนะครับก็คือ ข้างบ้านเหมือนเดิม นะเนี่ย เป็นมันมันรั่วมันรั่ว มันรั่วผมก็ ทำการอุดนะแล้วก็เดี๋ยว เตรียมตัวก็คือจะ เลี้ยงสาหร่ายกับ ตัวผักตบชวานะแล้วก็ เอาไว้เป็นอาหารกุ้งเออแล้วก็ story ที่สี่ก็คือไปเก็บอ่าพวกใบหูกวางมาซึ่งเอาจะเอามาตากแห้งแล้วก็ อ่าเอามาให้หอยกินด้วยแล้วก็เหมือนใบหูกวางเนี่ยมันจะมีสรรพคุณก็คือมันจะมีความเป็นกรดเนาะแล้วก็ อ่าช่วยพวกรักษา สภาพน้ำให้ดีแล้วก็ ป้องกันอาการอ่าพวกสัตว์น้ำเนี่ยมันเป็นโรคเอ่อเป็นโรคด้วยเออน่าจะเข้าใจ เข้าใจถูกไหมไม่รู้ <laughs> น่าจะประมาณนี้นะแล้วก็ story ที่ห้าคือก็ไป ตามเก็บ พวกอ่าผักตบจอกแหนมาเออเก็บไว้นะไปหาเขาเรียกว่า ตักเอาข้างคลองก็ไม่รู้ว่า จะได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะใครเคยเลี้ยงหอยนะครับ เอ่อหอยขม รัตนะหอยขมยักษ์รัตนะเออน่าจะประมาณนี้แล้วก็หอยโข่งใต้นะผมจะเลี้ยงอยู่สองหอยนะเพื่อนๆก็หลังจากที่เตรียมน้ำแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ไว้นี่แหละแล้วก็พยายามจะ เซตน้ำอย่างน้อยจริงๆอ่ะเขาบอกให้ได้เจ็ดวันสิบห้าวันสิบห้าวันขึ้นไปน่าจะโอเคแต่ผมได้ประมาณเจ็ดวันอยู่นะตอนที่ทำคลิปเนี่ยนะครับ เจ็ดแปด วันอยู่ประมาณนี้แหละนะแล้วก็กำลังจะ นัดไปรับลูกหอยอีกทีหนึ่งที่เราจะเอามาเลี้ยงก็คือเมนหลักนะ บางคนอาจจะดราม่านะว่า โอ้มันเป็นกระแสอีกแล้วเหมือนไม้ด่างอีกแล้วอะไรประมาณเนี้ยเพราะผมเคยเล่นไม้ด่างใช่ไหมตอนนั้นกล้วยก็ราคาเป็นแสนเป็นล้านนะ ช้างอะโลคาเซียอะไรอย่างเงี้ยก็ต้นก็หลักพันหลักหมื่นก็ผ่านมาหมดแล้วตอนนี้ก็มาเลี้ยงหอยอีกแล้วหนึ่งเลยที่ เลือกที่จะเลี้ยงเพราะว่าหนึ่งเลยผมมองว่าผมมันอยู่พื้นที่จำกัดครับแล้วก็หอยขมรัตนะเนี่ยมันออกลูกเป็นตัว นะแล้วก็ เลี้ยงในประปาได้น้ำประปาได้ ก็ ดูแล้วสะดวกส่วนหอยโข่งใต้เนี่ยจะบอกว่า มันตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากนะแล้วก็ประมาณสิบห้า สิบสามถึงสิบแปดตัว หนึ่งกิโลคือตัวใหญ่ๆแล้วก็เขาบอกว่ารสชาติดีนะแล้วก็มันเป็นหอยที่ ไข่ก็จริงมันไม่ได้ออกลูกเป็นตัวเหมือนหอยขมรัตนะนะหอยขมยักษ์รัตนะแต่ว่ามันจะ ขึ้นมาออกไข่ที่สูงเหมือนหอยเชอรี่แต่ข้อเด่นของมันคือมันจะไม่ปีนป่ายออกจากที่เราเลี้ยงเออก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงเท็จ มากน้อยแค่ไหน ใจหนึ่งอีกใจหนึ่งนะก็ ยังอยากเลี้ยงไอ้นี่นะยังอยากเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะเพื่อนๆผมดูแล้วว่าคือมันสามารถเลี้ยงเป็นเขาเรียกว่า ไม้ประดับไม้ประดับว่าสัตว์น้ำประดับบ้านได้นะผมดูแล้วมันสวยแล้วก็รสชาติมันก็อร่อยนะเห็นหลายปากหลายคนบอกเหมือนกันก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่ติดตามผมอยู่เนี่ยก็คือ มีใครเลี้ยงบ้างไหมอยากจะแนะนำอะไรไหมหนึ่งเลยแนะนำเรื่องปั๊มผมก็ได้นะคอมเมนต์มาได้ว่าตัวไหนต่ออะไรยังไงนะครับแล้วก็ หอยเนี่ยที่ผมบอกมาสามชนิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหอยขมยักษ์รัตนะ หอยโข่งใต้นะครับแล้วก็หอยเชอรี่สีทองมีใครเลี้ยงบ้างหรือใครเลี้ยงหอยอะไรก็แนะนำกันมาได้นะครับคือเป้าหมายผมตอนนี้ ง่ายๆเลยก็คือผมจะ เลี้ยงแค่ให้ได้กินก็พอไม่ได้คิดมากไม่ได้อะไรมากเอาให้รอดเอาให้ได้กินก่อนเพื่อเป็นโปรตีนในบ้านที่เราสามารถหาเองได้นะคือไม่ต้องไปซื้อเขาอะไรประมาณนี้เราก็จะใช้พวกวัตถุดิบเนี่ยนะครับก็คือ อ่ะก็พอดีเลยนะครับ ก็คือ เขามาส่งของข้างบ้านมาส่งของอ่ะจะบอกว่านะครับเพื่อนๆท่านไหนที่ติดตามผมอยู่นะครับ ถ้ามีใครเลี้ยงเออถ้าใครเลี้ยงนะครับ หอยขมยักษ์รัตนะนะครับ หอยโข่งใต้ หอยเชอรี่สีทองก็ลองมาแชร์ข้อมูลกันหน่อยนะครับสำหรับคนที่อยู่ในเมืองแบบผมเนี่ยผมผมเองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในเมืองอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับเพื่อนๆก็คือมันก็อยู่ในเขาเรียกว่าเป็นเหมือนบ้านจัดสรรอะไรอย่างนี้แหละเนาะแล้วทีเนี้ยเราอยากเลี้ยงเพื่อให้มีโปรตีนอยู่ในบ้านนะครับ เราจะได้ไม่ต้องซื้อเพราะว่าช่วงนี้อะไรมันก็แพงนะอะไรที่เรา เลี้ยงเองได้ไม่ได้ยุ่งยากจนเกินไป เราก็จะพยายามทำเหมือนผมผมก็จะพยายามทำนะก็มาแชร์ข้อมูลกันได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ค่าตัวเขาเนี่ยก็ค่อนข้างแพงนะหอยขมรัตนะตอนนี้ก็ตัวละร้อยนะ แม่พันธุ์บางตัวร้อยห้าสิบโอ้โหค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ตั้งใจกันนิดนึงนะฮะใครนะฮะที่เลี้ยงลองมาอัปเดตข้อมูลล่าสุดกันหน่อยครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเลี้ยงแล้วเป็นอะไรบ้างนะเจอปัญหาอะไรบ้างแก้ไขอะไรได้บ้างก็ลองมาแชร์ข้อมูลกันนะครับนะจะได้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายๆท่านที่อยากจะเลี้ยงโดยเฉพาะตัวผมเองด้วยซึ่งก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายอะไรคือมีความรู้งูงูปลาปลาแต่ก็จะพยายามเลี้ยงให้มันได้ผลสำเร็จนะให้มันได้กินก่อนไอ้เรื่องขายผมยังไม่คิดไม่ได้ซีเรียสอะไรก็คือไม่ได้สั่งมาจำนวนเยอะเพราะว่ามันราคาค่อนข้างสูงนะไอ้ที่กล่าวมาทั้งสามตัวเนี่ยเพราะว่าราคามันแบบ สูงสูงพุ่งสูงติดลมบนกันเลยทีเดียวนะสำหรับตระกูลหอยนะช่วงนี้นะโอ้โหโด่งดังมากๆอ่ะรายการทีวีก็ออกโซเชียลก็ออกค่อนข้างเยอะนะผมก็ไปไล่ดูคลิปมาหมดแล้วนะครับแต่ว่าอยากรู้ตอนอัปเดตล่าสุดเนี่ยว่าที่เพื่อนๆที่เคยเลี้ยงมาเนี่ย คือต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรยังไงแล้วก็ข้อแนะนำควรจะทำอะไรยังไงเงี้ยถ้าใครเลี้ยงก็ลองมาเม้นบอกกันนะครับนะส่วนผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะครับ